เราเป็นคนขาดวินัยทางการเงินหรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ถ้าเลือกได้ใครก็อยากเป็นคนมีวินัยทางการเงินดี เก็บเงินเก่งกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ปัญหาก็คือบางครั้งนิสัยมันก็แก้ยาก หรือบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองยังขาดวินัยทางการเงิน ใช้เงินเกินตัวอยู่ เมื่อไม่รู้ปัญหามันก็เลยไม่ได้แก้ไขกันจริงๆจังๆสักที แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเข้าข่ายขาดวินัยทางการเงินหรือเปล่า ความจริงมันก็มีข้อบ่งชี้ให้สังเกตได้อยู่นะครับ นิสัยการใช้เงินจะแสดงผลลัพธ์ออกมาในหลายๆด้านของชีวิตเรา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ แปลว่าจะต้องรีบปรับปรุงวิธีการใช้เงินแล้วล่ะครับ จะมีลักษณะอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ 1. มีภาระหนี้ต่อเดือนเกินครึ่งของรายได้ ได้เงินเดือนมาเท่าไหร่ เกินครึ่งต้องหันไปใช้หนี้ เป็นแบบนี้การเก็บเงินก็ยิ่งยากขึ้น หรือบางคนจะใช้จ่ายให้พอเพียงแต่ละเดือนยังลำบาก ทางที่ดีควรตั้งกฎกับตัวเองไปเลยครับว่าจะไม่ให้ภาระหนี้แต่ละเดือนสูงเกินครึ่งของรายได้ ถ้ามีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถพอสมควรอยู่แล้ว ก็ไม่ควรสร้างหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อื่นๆเพิ่มเข้ามาอีก 2. มีของหลายอย่างที่ซื้อมากองไว้แต่ไม่ได้ใช้ ถ้ามองไปรอบห้องแล้วพบว่ามีข้าวของที่ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้เต็มไปหมด อาจแปลได้ว่าที่ผ่านมาเราคิดไม่รอบคอบพอก่อนจะตัดสินใจซื้อ เช่น มีของออกใหม่ ของลดราคา ของฟังก์ชันแปลกๆมาวางขาย ก็ซื้อไปด้วยความอยากได้ วู่วาม นอกจากทำลายเงินในกระเป๋าแล้วยังเกะกะพื้นที่ในบ้านอีกด้วย 3. ไม่เคยรู้ว่าแต่ละเดือนใช้เงินไปเท่าไหร่ ถ้าไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่เคยคำนวณเลยว่าเราใช้เงินไปเป็นจำนวนเท่าไหร่กันแน่ แบบนี้ต้องระวัง จะทำให้เราเผลอมองข้ามจุดอ่อนในการใช้เงินของตัวเองไป 4. มีนักทวงหนี้มาป้วนเปี้ยนในชีวิตคุณ ลองหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วเปิดดูประวัติการโทรเข้า ถ้าในลิสต์มีเบอร์ทวงหนี้โผล่มาเป็นระยะระยะแล้วก็แปลว่าสถานการณ์ทางการเงินน่าเป็นห่วงแล้วล่ะครับ 5. ถูกเพื่อนตัดขาดเพราะเรื่องเงิน เคยไหมครับ ยืมเงินเพื่อนแต่ไม่ได้ใช้คืน หรือคืนล่าช้าจนต้องเสียมิตรภาพดีๆไป ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ควรพิจารณาปรับนิสัยการใช้เงินของตัวเองสมัย เพราะถ้ายังไม่สามารถรับผิดชอบหนี้สินที่ยืมจากคนกันเองได้ ก็ยากจะบริหารหนี้สินจากสถาบันการเงินได้เช่นกัน 6. แทบไม่เคยชำระหนี้บัตรเครดิตเต็มจำนวน จ่ายบัตรเครดิตทีไรขอจ่ายขั้นต่ำอยู่บ่อยๆ หรือไม่เคยจ่ายเต็มจำนวนจนยอดเหลือศูนย์สักที อาการนี้บ่งบอกว่าภาระดอกเบี้ยของเรากำลังงอกขึ้นมาเรื่อยๆ ใครติดนิสัยจ่ายบัตรเครดิตแบบนี้ต้องแก้ไขแล้วนะครับ 7. มีความมั่นคงในชีวิตน้อยกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน เห็นเพื่อนคนนั้นมีบ้าน เพื่อนคนนู้นมีเงินทำธุรกิจ แต่ย้อนดูตัวเองแล้วรู้สึกว่ามีความมั่นคงน้อยกว่าชาวบ้านเขา อันนี้ก็ต้องพิจารณาต่อไปว่าเพราะอะไร ด้วยเส้นทางอาชีพกับภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน หรือเป็นเพราะตัวเราเองที่ใช้เงินไม่ถูกที่ ถ้าเป็นอย่างหลังต้องรีบปรับปรุงตัวด่วนเลยนะครับ ถ้าตรงกับตัวเองแม้เพียงหนึ่งข้อก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ถ้าหากตรงหลายข้อหรือเหมาหมดทุกข้อเลย อันนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ มาปรับนิสัยใหม่เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมกันเถอะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงินและการลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ